เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับกรณีนะครับเรากลับมาในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวตกใจหมดแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block กันอีกเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ kyoyakunch เจ้าเก่า อะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเอา นี่มึงตอบเป็นภาษาหมาเหรอ
ใช่ใช่
แปลว่าแปลว่าอะไร
สวัสดีทุกคนนะครับ
อ๋อโอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็เปิด Lucky Block ที่มีชื่อว่า Lucky Block Bed War กับ Lucky Block Rainbow กันนั่นเองซึ่ง Lucky Block Rainbow เนี่ยเราเคยเปิดด้วยกันไหม Lucky Block Rainbow เคยเปิดด้วยกันไหม
เคยเปิดด้วยกันสองอันเลย
หรอโอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับบอสที่ชื่อว่าโปรกันนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราสู้ noob ไปแล้วใช่ไหม
ทำไมต้องกระดกลิ้นอ่ะทำไมต้องกระดกลิ้นนะ
เอาโปรก็ได้เออก
ต้องกระดกลิ้นอย่างถูกแล้วพอไปรอรอรอลิงไอ้รอเรือมันต้องกระดกลิ้น
็ มัน ก็มันมี noob แล้วก็ต้องมีโปรมีโปรก็ต้องมีแฮกเกอร์
เฮ้ยอ่านผิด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 อ่านโปร
มี เออโอ้ย <laughs> มีโปรแล้วก็ต้องมีแฮกเกอร์มีแฮกเกอร์แล้วก็ต้องมีพระเจ้านะก็คือ God นั่นเอง
ไม่ไม่มันต้องมีอย่างด้วย
<laughs> อะไร
มีมีแม่กลัวหมา
หยุดหรือยังเนี่ยฮะ โอ้ย <laughs> ก่อนจะหยุดนะครับทุกคนก็ทุกคนอาจจะเห็นว่าพวกเราใส่ชุดเกราะเพชรแต่จริงๆมันไม่ใช่นะมันคือ skin ชุดเกราะเพชรนั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาแลกกล่องเบสบอลเปิดนะผมไม่ได้เปิดนานลืมโอเคมาวางเลยพร้อมยัง
มา
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สามปึ๊บอู้สลามมาของเราปึ๊บ
เห็นนะผมอย่างนี้ได้สลับ
อ้าว มึงได้สลามแล้วมึงไปทำอะไรล่ะโอเคเดี๋ยวเราก็เปิดตามปกติกันดีกว่านะครับมาต่อไป
อุ้ยได้กางเกง
ปึ๊บหุ้ยรองเท้า
กางเกงอันนี้ด้วย
วู้ โอ้ ยังยังอุ้ยดูดิหูกางเกงมันเป็นแบบนี้ดูดิมันขาดขาดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้ายกางเกงกางเกงขาดโดนตัดกางไกรโดนกรรไกรตัดว้ายว้ายเกง
<laughs> มันมัน มันประเด็นคือใส่แล้วมันโดดเตี้ยนะมันไม่มี buff อะไรเลยนะเนี่ยประเด็นโอ้ buff อย่างกากเลยเอาวางไม่ได้อันนี้อะไรอ่ะเมาส์คืออะไรอ่ะไม่รู้นะครับ งงเลยไหนกล่อง rainbow บ้างปึ๊บกล่องโอ้โห อ่ะเอามาก็ได้ไงเผื่อครับโต๊ะครับนะครับขี้เกียจเสกเฮ้ยกางเกง อู้กางเกงสีดำ โอ้โหใส่คู่กับ
ปากเป้าปากเป้าสีชมพูนี่ทำอะไรได้
<laughs> รองเท้า ปักเป้าสีชมพูกินได้ไหมล่ะ
โอ้ยกินได้กินได้
อ๋อ
และประโยชน์
ป้า เออเอ้ยอย่าโอ้ยตีเราเดียวเองอ่ะโอ้ยไอ้นี่ก็จะให้ตายอย่างเดียวเลย มาต่อไป
โอ้
โอ้โห เอาแล้วฟ้าผ่ามาอยู่ด้วยนะ อยู่ด้วยเอาอยู่แล้ว <laughs> นึกว่าจะแบบไม่หยุด
โอ้มันมันผ่าตรงนั้น
มันไปผ่าแต่โปโปไม่ตายไงหรอกโปมันโหดอะไรอ่ะอะไรอ้าวที่เกิดมังกรไข่มังกรขอบคุณนะ <laughs> ไม่อยากได้เลย
ไข่มังกรทอดไหม
เออมันทำได้ไหมล่ะ อันนี้โอ้โหเกลือมากระเบิดแน่นอน
เออว่ะ ทำไมเราไม่ทำ
ได้อะไร
มัน
อ๋อแอปเปิลแอปเปิลทองชาร์จมึงโอ้ยอะไรล่ะยังโหดเลยเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย จะไม่
โอ้ไม่ไม่ไม่กระตุกกระตุกกระตุกอะไรวะ
อันนี้ อันนี้ดวงตาเหรออ๋ออ๋อเป็นแร่อ๋อเอฟเฟกต์วิ่งเร็วอ๋อโอเค มันก็ได้อยู่นะแต่มันมีแล้วมันเป็นเกาะแดงด้วยนะเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอ่ะอุ้ย
แต่อันนี้มีเกาะแดงหรือเปล่า แล้วเราได้เกาะแดงเพราะอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับงงเลยโอเคเดี๋ยวผมเสกกล่อง
โอ้ย
Ender ก่อนแล้วกันแล้วก็เก็บไว้ในกล่องเพราะว่ามันเพิ่ม speed ไม่ใช่หรอกจอมันยืดนะครับ
อันนี้คือแร่เหรอ
Lucky Pick ฮะ ทำอะไรได้อะ
มันคือแร่
แล้วมันเขียนว่าแร่หรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้ไง
ปึ๊บโอ้โหทำไมได้อะไรเกี่ยวกับมังกรเนี่ยจะไปฆ่ามังกรเลยไงเนี่ยไม่ไหวไอ้โอ้โหลืมไปโดดสูงอย่างนี้ก็ตายดิ
ไม่
เออเอาไม่ตายเปิดใกล้มันดีกว่าให้แบบเราได้ระเบิดโอ้ยเอากูไม่ได้ระเบิดเลยกูไม่เกี่ยวนะ <laughs> เอา
มาเปิดใกล้กูเพราะมึงดึงดวงกูเห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงเกี่ยวอะไรทำไมมันไม่ได้ถามมันไม่ได้อะไรไม่ได้ของมันก็ไม่ใช่น้อยนะเอาจริงๆปึ๊บธนูขอบคุณครับอ่ะเอามาแล้วกันเนาะเผื่อเราได้ธนูโหดแล้วกัน เฮ้ยระเบิดโอ้ ระเบิดอ้าย <laughs> แค่นี้ตายเหรอฮะ big big bomb เหรอ
เดี๋ยว กูแกล้งคืนแล้วอย่าลองนะ
อ้าวได้อะไรเหรอ ฮะ
ฮะ
ได้อะไรอ่ะอ้ายกดผิด <laughs> กดผิดขอโทษเอา
กูได้สิบลูกกูบอกถ้ากูได้สิบลูกกูผิดสิบลูกเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าแล้วพอเราปั๊บฝนตกพอดีปั๊บไปนะเราไม่ได้เปิดฝนนะทุกคน <laughs> มาต่อไปเฮ้ยอันนี้ผมเออ บอย บอยให้ให้เนี่ยตัวเนี้ยให้ให้ <laughs> ให้เก็บเก็บลองเก็บดูเออได้เลย <laughs> เฮ้ยอย่า ของมันลก
เต็มอยู่แล้วอ่ะมันมันก็เลยไม่มีปัญหาเลย
มันลกตัวอย่า เฮ้ย อย่าเออ โอ้ยมันเข้าตัวกู
เข้าไปกองอยู่อะ
อันนี้เป็นบอมธรรมดาใช่เหรอ อ๋อเล็กๆไม่ใหญ่มาก แต่นโอสมหน้าโดนควายขึ้นไปนี่ไม่ไหวแล้วนะ
กูโดนพูดเป็นขวิดแล้วกูเจ็บ
เช็คเอ้ย pickaxe อู้ หู damage หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน โอ้โห pickaxe พันล้าน
กูคลิปนี้แพ้ไม่เป็นไรอะกูเรื่องความหัดคอมมัน
สุดยอดเลยอ่ะพันล้านเลยนะเนี่ยอันนี้อ้าวอ้าวดาบเอาดาบผมดาบ damage เอา ดาบอยู่ไหนอะเก็บดาบไปเหรอ <laughs> มึงเก็บดาบไว้เหรอ บอลมึงเก็บดาบกูไปเหรอ
อย่างเนี้ย
โอ้ยเอาดาบก็ได้ว่ากูแค่ pickaxe ก็ได้นะ pickaxe แค่นี้ก็พอแล้ว
กูกูเล่นกูไม่ได้เก็บอันนั้นกูวางกับดักไว้ให้มึงเลย
แล้วมันหายไปไหนวะงงเลย เอาทราย
เนี่ยระเบิดเต็มเลย
ขอบคุณ นี่ไงได้ pickaxe มาอีกแล้วอันเดิมไปเนี่ยไม่เป็นไรครับเรามีแค่ pickaxe ก็พอแล้วอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเอาเอา
ว้าวตามมาระเบิดตัวเอง
อยู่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 มันก็มีบล็อกทองหล่นลงมางงง เอองงไปเฮ้ยมาต่อไป อะไรเนี่ยไม่มีอะไรอย่าตีสิจะตีเล็กนะไม่ไหวนะ
ตีไม่ได้
เอา เอาทำไมตีไม่ได้อ่ะทำไมตีไม่ได้ไล่นี่มาเอาเอาเดินวนวนวนมันเดินวน
วู้ตีไม่ได้วะ กูตีมันไม่ได้เหมือนกัน
กูก็ตีมันไม่ได้เหมือนกันเอาแต่มาตีกูได้คืออะไรเนี่ย เอาเถอะ
อะไรวะ
นี่ตีแล้วหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ออนแอเหรอ มันคือมันคือควายใช่ไหมหรือว่ากระทิงวะ
โอ้ยกูตีมันไม่ได้แล้วมันก็มาขวิดกูอยู่นี่แหละมึงไปตายซะอีไม่ไหวแล้ว
อ่ามันตายด้วยกูสาขึ้นได้มึงนี่ก่อนละ
<laughs> ขีดว่าเขียนซ้าย มันมาอีกแล้วมึงมึงยิ้มไปเลยคนเดียวกูไม่ยิ้มกับมึงได้หรอกนี่ อะไรอ่ะรักฝนหรือเปล่าไม่รักปิดไป
รักนะ
กอง อันนี้อะไรเนี่ย
ใครคือฝนใครคือฝนน่ะเออมึงพูดถึงใครอ่ะ
ไอ้กดผิดเอาเอาเอากดผิดอันนี้กดผิด
กูบอกแล้วกูมียี่สิบลูกกูกดผิดลูกอ่ะ
อันอันนี้กดผิดจริงๆ
แต่กูกดผิดบ้างกูก็พูดงี้แหละใครๆก็พูดได้
อันนี้พูดจริงๆไม่เชื่อกันเลยพ่อ
กูก็ กูก็พูดได้อย่างเงี้ย
แล้วมังกรนี่คุณต้องกดผิดไหม บอยมันมีรางรถไฟอยู่มันมีรถไฟอยู่ข้างบนน่ะมังกรอ้าว
กูก็พูด ว้ายปอหลุด
โอ้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะโอเคมาเปิดต่อโอ้ย
ทำไมวะทำไมรักคือบอลนี้เราดวงดวงอัปรียังวะ
นั่นแหละอุปสรรคมันเยอะชิบหายเลยก่อโซ่ไม่มีอะไรเลยอ่ะใส่ไปแล้วกัน บอยใส่เสื้อขาดนะบอยด่ามึงใส่รองเท้ากากเอ้ยรองเท้าขาดมึงก็ใส่เสื้อขาดเหมือนกัน
ใส่ใส่เสื้อแล้วมันไอ้นี่วะใส่เสื้อแล้วมันลบดิบัฟวะ
อันนี้ธนู damage พันหนึ่งเหรอใช่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อเอา อ๋อมันยิงได้มัน cooldown อ๋อหนึ่งวิ reload แล้วบอยเป็นอะไรตายอ่ะ
ติดไอ้นี่ตาย
อ๋อ
ติดใจเธอ
เดี๋ยวสิใจเกี่ยวอะไร pickaxe อ๋อปึ๊บไข่
โอ้ยครับ
มันคือไข่อะไรอ่ะ
กูกูถามจริงนะมันมันมีอะไรบ้างบ่วะ
อ๋อ ไม่รู้ มาต่อไป อันนี้
กูตอนแรกกูเห็น skin ตอนแรกกูเห็นกูใส่หมวกทอง
อ๋อ lava ball โอ๊ย
ใส่หมวกเพชรแล้วตอนแรกกูเอาอันนี้ไปใส่กูงงใส่ทับเนี่ยวะ
ประเด็นคือมันมัน pickaxe มันตีคนอื่นไม่ได้นะ เนี่ย มันต้อง
ไม่ใช่มันตีไม่ได้มึงมันก็เอาจากตีอย่างอื่นไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ มันขุดได้ไกลด้วยนะดูดิ
มึงติดอ่อนแอเปล่า
เออว่ะเดี๋ยวนะแต่มันเอาดาบตีได้นะเดี๋ยวก่อน นี่ไงตีได้แล้วอ๋อเออตีตัดแอร์จริงด้วยโอเคเข้าใจแล้วเฮ้ยดาบอะไรอะ damage สิบสองโอ้โห ดาบใหญ่ซะเปล่า damage สิบสองขอบคุณนะ ไข่นี้ไม่เอามีแล้วนะครับ อะไรฮะอะไรฮะเอารอบเดียวไม่ตาย เดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบนึงเดี๋ยวรู้
คือ โอคาราบัตยา
อะไรฮะอ้าวระเบิด แมงมุมไม่ตายนี่ damage เป็นล้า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 นอ้าย
เจรพรมาถูกจังหวะเล็กเกิน
ตาย อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นเตียงเตียงแล้วไงอ่ะ อย่าบอกนะเป็น buff อ๋อเป็น buff โอเค buff แข็งแกร่ง buff เตียง <laughs> ขอบคุณ ปึ๊บใกล้หมดแล้วนะครับผมตอนนี้เราเหลืออ่ายี่สิบสามกล่องบอยเหลือกี่กล่องอ่ะ โอ๊ยอะไร เอ้าระเบิดมาจากไหนมึงกดปลาเหรอ
เปิดมึงเปิดได้ระเบิดเปล่า
ไม่
กูก็ไม่รู้
อันนี้เสื้อแกะใส่แล้วโอ้โหอย่างกากเลย นะเสื้อแกะซะเปล่า Lucky ไอ้ Lucky Bed War มันก็ดีแค่ไอเนี่ย pickaxe อ๋อมันไม่ได้ damage ล้านนึงกูดูผิดทุกคนไอ้ที่มันเขียนเนี่ยมันคือระยะตีเว้ยเนี่ยคือระยะขุดของมันเนี่ยเห็นปะ
กูก็ว่าดาบดาบในแต่ละมีตั้งร้านแต่ตีกูทีเดียวไม่ตาย
อ๋อ เออนั่นแหละโอเคทุกคนผมดูผิดขอโทษโอเคผมก็ว่าทำไมกลัว pickaxe ไปตีชาวบ้านเขาไม่ไม่ตายสักที โอเคตอนนี้เราก็ต้องหาดาบก่อน
โอ้ยได้เชือกแกะมาว่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้
ถือแล้วก็มีแบบทิ้งไปแล้วกันมาเหลือกล่อง rainbow แล้วกล่อง rainbow จะได้
เธอจะได้เรียกอะไรได้ไหม
กล่อง rainbow จะได้ดาบดีๆไหมเนี่ยดาบระ damage สิบสองตอนนี้
อ้าวโปโปมาไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสอบอกทองบวกแล้วป่ะโหผมดูผิดอะ พอดูผิดใช่ไหมผมก็แบบชะล่าใจไงประเด็นอะโอ้โหเสียดายเลย
อีเห็นกูเปล่า
ไม่เห็นเปิดอยู่
เห็นปลาหมึกเปล่าขโมยขโมยเลยปลาหมึกเปล่า
ฮะ อุ้ย
ปลาหมึกเปล่าขโมยอ่ะ
โอ้โหปลาหมึกโคตรเยอะยิงปลาหมึกเหรออ๋อปืนปลาหมึกสีชมพูจำได้จำได้
กระตุกมากๆกระตุกมากๆกระตุกสุด
ไอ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  rainbow นี่ไม่ได้มีดาบหรอวะเนี่ย เฮ้ย เกาะ
ๆมันมันมีอะไรด้วยเหรอ
ปึ๊บ อ่าเกาะใส่แล้วมันก็ มันก็กันไฟอ่ะผมใส่สีชมพูดีกว่าโอเค ตอนนี้เราขาดแค่กางเกงตอนแรกเรามีกางเกงไม่ใช่เหรออ๋อสงสัยกางเกงแตกโอเคงั้นเดี๋ยวผมอันนี้แล้วกันครับกรอบเพชรแล้วกัน เฮ้ยไม่มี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 กางเกงเพชรโอเคได้ละอ่ะบอยเปิดหมดยัง
ยังเลยตั้งเยอะเลย
อ๋อเรามีดาบอันนี้นี่ว่าดาบสีชมพูเนี่ย damage ยี่สิบดีนะเราดีดีนะเรามีอันเนี้ย
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ไม่หนึ่งล้านว่ะ
จริงเหรอ
อือฮึ
โอเคตอนนี้บอยเปิดหมดหรือยัง
ยัง
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของก็เราเปิดเสร็จแล้วสู้กับบอสโปกันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้เราก็เปิด lucky block เสร็จแล้วผมจะสู้กับบอสกันแล้วนะครับก่อนที่จะสู้กันนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์มาแล้วสอนผมช่องช่องเลยเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มสู้กันดีกว่ามาเอ้ยสู้บอสเลยดีกว่าฮะ
นี่พูดไปไหน
เอาเอ้ยก็ไอไอ damage ที่ผมเยอะที่สุดก็จะเป็นธนูนะเพราะว่าธนูมัน damage พันหนึ่งไงอันเนี้ยเห็นไหมพันหนึ่ง damage อันนี้อ่านดีๆแล้ว
หนึ่ง หนึ่งล้าน
<laughs> แต่ว่าไอ้ล้านล้านเนี่ยคือมันขุดไกลเห็นปะเนี่ยขุดไกลๆเนี่ยโอ้โหดูพี่ เครียดเลยเนี่ยโอ้ยโอเคอ่ะพร้อมหรือยัง
หนึ่งล้านล้าน
อันนี้อันนี้ดาบหนึ่งล้านจริงๆเหรอ โอเคอ่ะงั้นสู้บอสโปเป็นคนเดียวนะพร้อมยัง
อ่ะ
หนึ่งสองสามปึ๊บมาแล้วบอสโปยังไงโอ้โห
โอ้ย
สมแล้วที่เป็นโป
เจ็บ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 มากเจ็บมาก
เอากูจะช่วยเอากูจะช่วยมึงไงดีเนี่ยไอ้อ้าเอาผมไปฆ่าบอยบอยบอยไอ้ โอ้ เอาขอสลับ
ปรับโหปรับข้าวเลยเปลด
โอ้ ก็มันเป็นโปอ่ะโอ้โหของกูสลับเราจะแพ้บอสโปอย่างนั้นเหรอเฮ้ยนี่ไงนี่ไง มันมันมันชะล่าใจเราอยู่นี่ไงโอเคกูยิงเลือดลดอยู่เลือดลดอยู่ มึงมึงเอามึงเอา damage ไอ้ขวานมีไหมขวานอ่ะเออนั่นแหละยิงเลยยิงเลยเอ้ย
เดี๋ยววะ
มันเห็นมึงอ่ะ
มอง
อ๋อ
มองไม่เห็น
โอเคครับยิงไปจนกว่ามันจะตายแหละเอาเอาเอายังไงยังไงโอ้โห
มันโคตรเก่งเลย
เออก็มันเป็นโปรก็บอกอยู่ก็พูดกี่คำก็คือโปรอ่ะ
ว้าย โอ้มัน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  combo กู
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมานี่มานี่มานี่เกิดเกิดเกิด
กูเกิดไม่ได้
อ้าว
มันกด respawn ไม่ได้
เอาแต่งั้นลองออกเซิร์ฟเข้าไปดิทุกคนแป๊บนึงผมฆ่าบอสก่อนถึงมึงไม่มีมึงกูก็สู้บอสได้กูบอกแค่เนี้ยอ้าวพอมันออกปุ๊บมันอ้าวอ๋ออ๋อมันมันมันกลับมาที่เดิมนึกว่ามันจะเดินมาหาเราอย่านะอย่านะ <laughs> ตกใจ หรือเพราะว่าเราพิมพ์ ที พี ถี่กันไปบอยมันเลยเกิดไม่ได้ไม่น่าเกี่ยวหรอกมั้ง
เกี่ยวเว้ยมึงทำเกม bug ของมึงอะ
โอเค
ถ้ากูเกิดไม่ได้ถ้ากูเกิดไม่ได้ผิด
อ้าวซะงั้นโอเคบอยบอสตายเรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าแพ้หรือชนะวะ
แพ้ มึงไม่ชนะหรอก
<laughs> แต่ว่าเราสู้บอสได้เราก็แค่ตายนี่เราก็แบบไม่ได้ขนาดน่ะ
ถ้าบอสตายเกิดได้มันเราโอเคมันก็ชนะเราเลย
ถือว่า
ถูกป่ะถูกกูป่ะ
เอา <laughs> แล้วแล้วเอายังไงอะชนะหรือแพ้อะ
เอาดิเดี๋ยวเกี่ยวกูได้ปะล่ะ ไอ้เหี้ยชนะเยอะแล้ว
โอเคแพ้ก็แพ้วะโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอบอยเข้ามาก่อนแล้วกันโอเคครับทุกคนตอนนี้บอยก็กดเกิดได้แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวต่อไปเป็นศึกของเรานะครับเดี๋ยวผมขอเปิด
รอสักครู่
barrier ก่อนผมมาบอยพร้อมหรือยังจ๊ะฮะพร้อมหรือยังขนาดบอสคนเดียวได้ยังสู้ไหวเลยเอา
ทำไม ทำไมเซนเซอร์มันเซนเซอร์มันเซนเซอร์มัน
เอาเป็นไร
bug
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไร
มาละมาละ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
อ่า พร้อมแล้ว
โอเคแล้วพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยมา ไอ้
ปั๊บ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 
ยายเอ้ยเออนั่นแหละนัดเดียว <laughs> โอ้โหอย่างกากอ่ะ
แล้วมันคืออะไรวะ
มันคือธนู damage พันหนึ่งแล้วไงฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ
มันไม่ได้โดนกูนะมันเป็น
โดน
debuff ลองมาลองยิงข้างๆตรงนี้
โดน ฮะหมายถึงไม่ต้องยิงเข้าตัวเหรอ
ให้โดนพื้นให้โดนพื้นให้โดนพื้น เออ
เมื่อกี้กูยิงเข้าตัวมึงเลยอย่างเงี้ย กูเป็นคนยิงเข้าตัวมึงเออธนูกูกูยิงเข้าตัวมึงเต็มเลยทำไม
มันคือธนูเหรอ
<laughs> ทำไมทำไม
กูสลับอูด
ทำไมอะ
นี่กูพลาดอ่ะนี่กูพลาดใช่ไหม
ก็ก็ใช่ไง วายวายวายกาดจังเลยอ่ะโอ้โหแค่ที่แพ้ธนู damage พันเดียวดูดิโอ้โห
กูจะบอกว่าดาบธนูนั้นกูก็ได้แต่กูโยนทิ้งไปแล้ว
อ้าว วายวาย <laughs> โอ้
ไม่ใจเลยนึกว่าจะสู้ในดาบกูนะครับเนี่ย
ก็กูมีดาบ damage ที่ใครไปตีมึงบ้าเปล่า
คือดาบกูแค่หนึ่งล้านเอง
โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเราชนะกับบอยไปนะส่วนบอยก็แพ้ก็ได้แพ้ก็แพ้
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมได้คลิปชั่นเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย